เศษส่วนนักเรียนก็ไปฝึกต่อที่บ้านเลยเดี๋ยวคุณครูจะไปเรื่องต่อไปเลยอ่าตอนนี้ทุกคนวางปากกาค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ เศษส่วนอย่างต่ำวางปากกานั่งตัวตรงค่ะ ไปดูเลยนักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทางอ้าวดูรูป จากรูป ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะนักเรียน อ่าเศษสิบส่วนสิบสองอ่าจากรูป ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ เศษห้าส่วนหกทีนี้ลองมาดูค่ะเศษสิบส่วนสิบสองกับเศษห้าส่วนหกเท่ากันหรือไม่ เศษสิบส่วนสิบสองกับเศษห้าส่วนหกเท่ากันหรือไม่คะ เท่ากันเพราะเหตุใดจึงเท่ากัน โอ้ยอัควุฒิตอบได้เพราะจำคุณครูได้แสดงว่าจำทุกคำพูดที่คุณครูพูดเลยเพราะส่วนที่ระบายสีเท่ากันดังนั้นเศษสิบส่วนสิบสองจึงเท่ากับ เศษห้าส่วนหกเพราะจำนวนส่วนที่ระบายสีเท่ากันอ่ะทีนี้ไปดูต่อ นะคะถ้าเราจะทำตัวส่วนสิบสอง นะคะให้เป็นตัวส่วนหกจะต้องนำจำนวนใดไปหารคะนักเรียน คะ ถ้าเราจะทำตัวส่วนสิบสองให้เป็นตัวส่วนหกเราต้องนำจำนวนใดไปหาร สองนำสองไปหารเราจะไปหารตัวส่วนสิบสองอย่างเดียวได้ไหมจำนวนเดียวได้ไหมต้องไปหารตัวเศษอะไรด้วย อ่าตัวเศษสิบด้วยดูค่ะ ทำเศษสิบส่วนสิบสองให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหกก็ต้องหารด้วยจำนวนนับสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนอ่าตัวเศษสิบหารด้วยสองได้เท่ากับ สิบหารด้วยสองได้เท่ากับ ห้า ตัวส่วน ตัวส่วนสิบสองหารด้วยสองก็ได้เท่ากับหกตอนนี้เศษสิบส่วนสิบสองมีค่าเท่ากับเศษส่วนใด เศษห้าส่วนหกถ้าเราจะไปทำเศษห้าส่วนหกต่อนักเรียนคิดว่ามีจำนวนนับใด นะคะที่มากกว่าหนึ่งที่มาหารตัวเศษห้าและตัวส่วนหกได้ลงตัวบ้าง จำนวนนับใด ที่หารทั้งตัวเศษห้าและตัวส่วนหกได้ลงตัวบ้าง มีจำนวนนับใดเท่านั้น หนึ่งจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าถ้าสอง สองหารห้าลงตัวไหมไม่ลงตัวแต่หารหกลงตัวดังนั้น ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษห้าและตัวส่วนหกได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับอะไรเท่านั้นหนึ่งอ่าเศษห้าส่วนหก หารด้วยจำนวนนับหนึ่งทั้งตัวเศษและตัวส่วนอ่าลองหารดูสิคะตัวเศษห้าหารด้วยหนึ่งได้ ห้าเท่ากับห้าตัวส่วนหกหารด้วยหนึ่งได้ หกนักเรียนจะเห็นว่าเศษห้าส่วนหกเนี่ยไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่าดูเมื่อกี้เศษสิบส่วนสิบสอง เศษสิบส่วนสิบสองมีจำนวนนับสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวสิบหารด้วยสองได้เท่ากับ ห้าตัวเศษนะคะสิบหารด้วยสองเท่ากับห้าตัวส่วนสิบสองหารด้วยสองได้เท่ากับ หก จะเห็นว่าเศษสิบส่วนสิบสองเนี่ยมีจำนวนนับสองหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เศษสิบส่วนสิบสองไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำฟังให้ดีนะคะจะเห็นว่าเศษสิบส่วนสิบสองมีจำนวนนับสองหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวเศษสิบส่วนสิบสองไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไปดูค่ะ แต่เศษห้าส่วนหก อ่าเศษห้าส่วนหกไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารตัวเศษ ห้าและตัวส่วนหกได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นดูค่ะตัวเศษห้าหารด้วยหนึ่งได้ ห้า ตัวส่วนหกหารด้วยหนึ่งเท่ากับหกจะเห็นว่าเศษห้าส่วนหกไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว นอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นเศษห้าส่วนหก เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสิบส่วนสิบสองเพราะว่าเศษห้าส่วนหกไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่ง มาหารทั้งตัวเศษห้าและตัวส่วนหกได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นดังนั้นเศษห้าส่วนหกเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไปดูต่อค่ะ อ่าเศษแปดส่วนสิบนักเรียนคิดว่าเศษแปดส่วนสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมคะนักเรียน ลองดูซิ เศษแปดส่วนสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าไปดูซิมีจำนวนนับใดที่มาหารตัวเศษแปดและตัวส่วนสิบได้ลงตัว อ่าจำนวนนับสองที่มากกว่าหนึ่งด้วยเห็นไหมคะอ่าแปดหารด้วยสองตัวเศษแปดหารด้วยสองได้เท่ากับ สี่ตัวส่วนสิบหารด้วยสองได้เท่ากับ ห้าดังนั้นนักเรียนดูเลยค่ะเศษแปดส่วนสิบมีจำนวนนับสองหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวเศษแปดส่วนสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราตอบได้แล้วว่าเศษแปดส่วนสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งก็คือจำนวนนับนั้นก็คือสองมาหารทั้งตัวเศษแปดและตัวส่วนสิบได้ลงตัว เศษแปดส่วนสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมาดูค่ะเศษสามส่วนห้าอ่ะนักเรียนเศษสามส่วนห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม เป็นอ่ะไปดูทำไมจึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เศษสามส่วนห้านักเรียนลองหาจำนวนนับมาหารตัวเศษสามและตัวส่วนห้าสิคะได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วน มีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งไหม ไม่มีนอกจากจำนวนนับใดเท่านั้นหนึ่งอ่าเศษสามส่วนห้าหารด้วยจำนวนนับหนึ่งทั้งตัวเศษและตัวส่วนตัวเศษสามหารด้วยหนึ่งได้เท่ากับ สาม ตัวส่วนห้าหารด้วยหนึ่งก็ได้เท่ากับ ห้าจะเห็นว่าเศษสามส่วนห้าเนี่ยไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นเราตอบได้แล้วว่าเศษสามส่วนห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าทีนี้เราไปช่วยกัน สรุปพร้อมกันนักเรียนอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัว เศษและตัวส่วนได้ลงตัวเรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำ
เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวเรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำนะคะอ่าทีนี้เราเรียนลองไปดู พร้อมกันคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูอ่าเศษห้าส่วนสิบห้าช่วยกันตอบสิว่าเศษห้าส่วนสิบห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ไม่เป็นเพราะเหตุใดเศษห้าส่วนสิบห้าจึงไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวจำนวนนับนั้นคือจำนวนใดที่มาหารได้ลงตัว ถ้าสามหารห้าได้ไหมคะนักเรียนไม่ได้ หารสิบห้าได้อย่างเดียวดังนั้นไม่ได้ ต้องใช้อะไรคะอ่าเศษห้าส่วนสิบห้าหารด้วยจำนวนนับห้าอ่ามาช่วยกันหารตัวเศษห้าหารด้วยห้าได้เท่ากับ หนึ่ง ตัวส่วนสิบห้าหารด้วยห้าได้เท่ากับ สาม เศษห้าส่วนสิบห้า ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งคือจำนวนนับห้ามาหารทั้งตัวเศษห้าและตัวส่วนสิบห้าลงตัวดังนั้นเศษห้าส่วนสิบห้าไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าไปดูต่อ เศษเจ็ดส่วนสิบแปดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมคะนักเรียน เป็นไหมคะ อ่าลองมาดูเศษเจ็ดส่วนสิบแปดเป็นหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สอง สองหาร ตัวเศษเจ็ดเนี่ยไม่ลงตัวแต่สองหารตัวส่วนสิบแปดลงตัวก็ไม่ได้ต้องหารได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนดังนั้นจำนวนนับที่หารทั้งตัวเศษเจ็ดและตัวส่วนสิบแปดได้ลงตัวมีจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นอ่ะเจ็ดตัวเศษเจ็ดหารด้วยหนึ่งได้เท่ากับ เจ็ดตัวส่วนสิบแปดหารด้วยหนึ่งก็ได้เท่ากับ สิบแปดเราก็ตอบได้แล้วว่าเศษเจ็ดส่วนสิบแปดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับใดเท่านั้นค่ะนักเรียนหนึ่งอ่าไปดูต่อ เศษเก้าส่วนสิบเจ็ดไปดูค่ะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอนนี้คุณครูจะหารให้ดูก่อนเป็นไหม อ่าเป็นเพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งนอกจากจำนวนนับหนึ่งใช่ไหมคะนักเรียนอ่าหารด้วยจำนวนนับหนึ่งทั้งตัวเศษและตัวส่วนตัวเศษเก้าหารด้วยหนึ่งก็ได้เท่ากับ เก้าตัวส่วนสิบเจ็ดหารด้วยหนึ่งก็ได้เท่ากับ สิบเจ็ด เศษเก้าส่วนสิบเจ็ดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมคะนักเรียนเป็นนะเศษเก้าส่วนสิบเจ็ดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษเก้าและตัวส่วนสิบเจ็ดได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้น อ่าดูค่ะเศษสิบสองส่วนสามสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่ามีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษสิบสองและตัวส่วนสามสิบได้ลงตัว อ่า จำนวนนับหก หกได้ไหมได้เอาดูค่ะ เศษสิบสองส่วนสามสิบ อ่าเก่งมาก หารด้วยจำนวนนับหกทั้งตัวเศษและตัวส่วนอ่าตัวเศษสิบสองหารด้วยหกเท่ากับ สิบสองหารด้วยหกเท่ากับสองตัวส่วนสามสิบหารด้วยหกเท่ากับ ห้าดังนั้นเศษสิบสองส่วนสามสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
ไม่เป็นเศษส่วนอย่าง
ตอบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เศษส่วนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะคะ ต้องเป็นเศษส่วนที่มีจำนวนนับ อะไรคะ เศษส่วนอย่างต่ำต้องเป็นเศษส่วนที่เป็นอย่างไรลองตอบพร้อมกันเลยนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับ จำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวเรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำแต่เศษสิบสองส่วนสามสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวดังนั้นเศษสิบสองส่วนสามสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นอ่าตอนนี้ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมาเลยลองมาฝึกนิดนึงนะคะเวลาเหลืออีกนิดนึงลองมาฝึกบ้าง ทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทาง จงพิจารณาว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ในข้อที่หนึ่งเศษห้าส่วนสิบ นักเรียนตอบลงไปเลยค่ะ ว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่าเศษห้าส่วนสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวเรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเศษห้าส่วนสิบล่ะคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่าเขียนลงไปในสมุดก่อน เศษห้าส่วนสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เป็นหรือไม่เป็นคะนักเรียน เศษห้าส่วนสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งก็คือจำนวนนับห้ามาหารทั้งตัวเศษห้าและตัวส่วนสิบได้ลงตัว ดังนั้นเศษห้าส่วนสิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าต่อไปข้อที่สอง เศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่าตอบลงไปเลยในสมุด เศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ฝามือกลุ่มฝามือตอบบ้างสิคะเนี่ย เศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เป็นไหมคะ เป็นอยู่ในลำคอคุณครูจะได้ยินไหมคะนักเรียน เป็นไหมคะพรเทพ เศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะนักเรียน เศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับหนึ่งเท่านั้นเศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าอีกหนึ่งข้อ เศษสิบส่วนยี่สิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เศษสิบส่วนยี่สิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คะ ตอบแบบ ชัดเจนแบบแน่ใจหน่อยสิคะ
ไม่เป็นเศษส่วน
เออเก่งมากตอบได้ก็ไม่ตอบเศษสิบส่วนยี่สิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่ามีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะมาหารทั้งตัวเศษสิบและตัวส่วนยี่สิบได้ลงตัว จำนวนนับสิบ จะเห็นว่าเมื่อนำสิบ มาหารทั้งตัวเศษสิบและตัวส่วนยี่สิบจะหารได้ลงตัวสิบหารด้วยสิบก็ได้เท่ากับหนึ่ง ยี่สิบหารด้วยสิบก็ได้เท่ากับสองดังนั้นเศษสิบส่วนยี่สิบไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะคะเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนอกจากจำนวนนับอะไรเท่านั้นหนึ่งเรียกเศษส่วนนั้นว่า เศษส่วนอย่างต่ำอ่าลองบอกพร้อมกันสิ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าอะไรคะนักเรียน มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวเรียกเศษส่วนนั้นว่า เศษส่วนอย่างต่ำอ่านักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า แปดสิบเอ็ดค่ะการบ้าน จงพิจารณาว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำทั้งหมดหกข้อ นะเขียนเขียนเศษส่วนก่อนแล้วก็เขียนตอบว่า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำสำหรับชั่วโมงนี้เศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะทั้งเรียนต้นทางและเรียนปลายทางชั่วโมงนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู